คุณอยากรู้ไหมครับว่าวันนี้พลังงานไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในดวงรายวันนะครับ สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวัน พุธที่ 4 มิถุนายน 2568 นะครับผมวันนี้จะตรงกับวัน ขึ้น 9 ค่ำเดือน 7 ปีมะเสงงูเล็กชนะสาเป็นมนุษย์ผู้ชายนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะครับ เลขนำโชค สีนำโชคนะครับ คนที่ชมทาง ทุกๆแพลตฟอร์มนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานนะครับ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์นะครับผม นะใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงาน แต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่ 599 บาทนะครับ ใครสนใจนะ คนที่ชมทาง TikTok นะครับ ก็สามารถนะครับโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ TikTok ไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มมาได้เลยนะครับ นะสำหรับท่านที่ดูดวงกับอาจารย์เนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ร่วมบุญในช่วงนี้นะครับ อาจารย์จะ เอาบุญเอาเงินเนี่ยไป ซื้อธูปซื้อเทียนนะฮะหรือว่าจะทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เดี๋ยวดูก่อนว่านะมีคนทำบุญมาเยอะไหมในวันนี้นะครับผมโอเค นะครับ ส่วนสีนำโชคนะครับของวันนี้นะ ดึงดูดโชคลาภการเงินนะฮะก็จะเป็นสีแดงสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีเทาดำสีที่อุปถัมภ์ดวงเสริมดวงก็คือสีเขียวและสีส้มนะครับ สีที่ห้ามใช้จะเป็นสีชมพูนะครับผมเลขนำโชคของวันนี้ได้แก่เลข 2 เลข 4 เลข 8 เลข 9 เลข 5 เลข 6 และเลข 1 นะครับผมอ้าวสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดใครชมจนจบนะครับ และช่วยกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปนี้นะครับ นะบางคนถ้าเกิดยังไม่ได้ Subscribe ก็กดติดตามให้อาจารย์นิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะในทุกๆช่องทางนะครับ นะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ มาดูครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้ได้ไพ่ The Death เลย วันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะหรือความขัดแย้งนะครับ วันนี้อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการทะเลาะกับเจ้านายไปดีที่สุดการเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน อย่าเพิ่งไปลงทุนสุขภาพนะครับ วันนี้นะระวังโรคเก่าๆหรืออุบัติเหตุนะครับ ความรักคนโสดวันนี้ยังไม่สมหวังให้ระวังการทะเลาะกัน คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักนั้น นะครับ ค่อนข้างจะเครียดนะครับนะให้ระวังการมีปากเสียงนะครับ การแตกแยกกันเนาะวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง ถวายเนตรแล้วก็นะฮะไปเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ เพื่อเป็นการต่ออายุต่อดวงชะตานะครับ ถวายสังฆทานยานะครับ เพื่อดึงดูดโชคลาภให้ได้ด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันนี้ได้ไพ่6ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ งานที่เจอปัญหางานที่ติดขัดก็จะถูกคลี่คลายและแก้ไขไปได้ด้วยดีการเงินก็เช่นกันวันนี้การเงินจะ เฮงๆปังๆนะครับแต่ให้นะครับบริจาคเงินทำบุญด้วยสุขภาพนะครับวันนี้ดู ค่อนข้างจะเครียดนะครับนะหมั่นทานน้ำแล้วก็ดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในวันนี้ก็มักจะได้ความรักดีๆเข้ามา คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักที่มีปัญหาที่ ปิดใจกันอยู่ก็มีโอกาสจะเปิดนะความรักดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางห้ามญาตินะครับแล้วก็ถวายน้ำฉันน้ำใช้ให้กับพระด้วยก็จะดีนะครับจะเปิดโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันนี้ได้ไพ่4ดาบกิจการงานของคุณนั้นดูค่อนข้างเครียดนะครับนะ ให้พักสักนิดนึงหรือว่านะครับต้องวางแผนดีๆนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับการลงทุนมีความเสี่ยงอย่าเพิ่งลงเป็นดีที่สุดสุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับให้ระวังอาการความเครียดหรืออาการชาตามปลายมือปลายเท้าความรักคนโสดนะครับในวันนี้ต้องพักก่อนอย่าเพิ่งไปหาใครเข้ามาให้เจ็บปวดนะครับคนที่มีคู่วันนี้ให้ระวังคำพูดทิ่มแทงกันนะครับนะ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสายญาตินะครับอย่าลืมไปทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์หรือถวายสังฆทานยาให้กับพระนะฮะจะได้เปิดดวงชะตาได้ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและกลางคืนครับวันนี้ได้ไพ่8ไม้เท้ากิจการงานของคุณนั้นค่อนข้างจะดีนะครับนะจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับนะจะได้รับงานใหม่ๆเข้ามาการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ นะก็จะได้ โชคลาภเข้ามาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟลุกๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สุขภาพนะครับวันนี้นะให้ดูในเรื่องของการออกกำลังกายลมนะฮะตีขึ้นอะไรเงี้ยความรักคนโสดจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์นะครับแนะนำคนรักให้คนรู้จักคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักมักจะได้สิ่งดีๆจากแฟนของคุณนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภ พุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับ นะแล้วก็อย่าลืมนะฮะถวายพวกยาลมยาอมยาหม่องกับพระด้วยก็จะยิ่งดีนะครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี วันนี้ได้ไพ่ The Empress วันนี้กิจการงานของคุณนั้นจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือทำให้งานดีขึ้นการเงินก็เช่นกันวันนี้นะมักจะได้โชคลาภจากเพื่อนต่างเพศนะครับนะหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับสุขภาพนะวันนี้ให้ดูในเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหารความรักคนโสดนะครับในวันนี้จะมีคนมาแอบรักแอบชอบ นะแล้วก็ความรักดีคนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณสมบูรณ์แบบ happy เลยนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปาง สมาธิสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะครับผมนะก็จะดีเลยนะครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ 3 ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนะครับดูค่อนข้างจะยังไม่ค่อยดีนะครับให้ระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้การลงทุนมีความเสี่ยงอย่าเพิ่งลงนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของอาการอดหลับอดนอนหรือว่านะครับคิดเยอะความรักคนโสดนะครับในวันนี้ยังไม่สมหวังให้ระวังความผิดหวังเอาไว้ด้วยนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะให้ระวังคำพูดที่จะไม่ค่อยลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับต้องเข้าใจกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับแล้วก็หมั่นถวายสังฆทานยานะทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์กันด้วยก็จะดีท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ วันนี้ได้ไพ่ The High Priestess กิจการงานของคุณนั้นนะครับวันนี้นะคุณต้องเชื่อในจิตใต้สำนึกของตัวคุณเองนะครับ Sixth Sense ของคุณวันนี้แม่นยำมากๆการเงินก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความรู้แต่ไม่ค่อยแสดงออกนะครับนะ ดึงดูดการเงินได้สุขภาพนะครับวันนี้ดูเหนื่อยหน่อยนะครับ ระวังเรื่องน้ำเหลืองเสียนะครับความรักคนโสดนะวันนี้ก็ ให้ระวังอารมณ์ของคุณเลือดจะไปลมจะมานะความรักก็ยังไม่ได้เปิดเผยนะครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักนะต้องเปิดใจคุยกันถึงจะดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระกันด้วยวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับ อาจารย์ต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนอาจารย์นะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ